สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan Club เป๊ป กวาดิโอล่านายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนยันว่าคาลวิน ฟิลลิปจะมีบทบาทสำคัญในทีมอย่างแน่นอน คาลวิน ฟิลลิปแข้งทีมชาติอังกฤษ เพิ่งลงเล่นเป็นนาทีเดียวในพรีเมียร์ลีกจากเกมแรกที่ส่งลงช่วงท้ายเกมที่บุกไปชนะเวสต์แฮม 2-0 ส่วนเกมล่าสุดที่ถล่มบอร์นมัธ 4-0 นั้นไม่มีชื่อเนื่องจากอาการบาดเจ็บ แต่เป๊ป กวาดิโอล่ายืนยันว่าคาลวิน ฟิลลิปจะเป็นนักเตะคนสำคัญของทีม พร้อมชมนักเตะปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว เราไม่มีข้อสงสัยเลย เขาเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษ และมีพัฒนาการที่น่าทึ่งในฐานะผู้เล่นที่เคยร่วมงานกับมาเซโล บิเอลซา เป๊ป กวาดิโอล่ากล่าว เขาเป็นคนอังกฤษซึ่งช่วยได้มากในพรีเมียร์ลีก ฤดูกาลที่แล้วเขามีอาการบาดเจ็บ และเราต้องระมัดระวังในตอนนี้ เพราะสิ่งเล็กๆน้อยๆที่รบกวนเขาในตอนนี้ เราพยายามหลีกเลี่ยงมันในอนาคต และเขากำลังปรับมันอยู่ เขาต้องรู้ว่าเรากำลังทำอะไร และตอนนี้โรดี้อยู่ข้างหน้าในตำแหน่งนี้ แต่นับตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไป เราจะมีเกมทุก 3 วัน และเราต้องการเขา และเขาจะได้พิสูจน์คุณค่าของตัวเอง เรารู้ว่าเขาเป็นคนพิเศษที่จะช่วยเราได้มาก เขาลงหลักปักฐานอย่างสมบูรณ์ เรารู้ว่าไคล์ วอลเกอร์ จอห์น สโตน และฟิล โฟเดนอยู่ในทีมชาติอังกฤษ และเขาปรับตัวได้ดีและรวดเร็ว ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่รับฟังจนจบ รบกวนทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ